มา ห้องงององอ ว่าหาวอ่ะ หาวแลน โอ้ยพากันหาวฟ้าห้อง ฟ้าห้องควายน้อยหาว หาวหาวหาว เออ ดีใจได้ยินเสียงฟ้าห้อง พากันดีใจฝนสิตก ฝนจะตกนะคะ ฟ้าห้องฝนสิตกควายน้อยหาวหมากะหาวแลนน้ำบาดนี่ แลนน้ำแตกบื้อ อ้าปากเซเวแล้วใบตองแลนน่ะ หาวพากันหาว ได้ยินเสียงฟ้าร้องนะคะ ได้ยินเสียงฟ้าร้อง พากันหาวแลนดอแลนดอง ว่า เห็นน้ำว่ากะสะออนหาวใส่ เอาว่าเลี้ยงเลยมา <laughs> มาแหย่แม่เนาะย่างไปไกลๆ ไม่ได้ขีดต้มหนังหัวน่ะ หาวร้องหาวร้องเนี่ยได้ยินเสียงฟ้าห้องดีใจฝนสิตกว่าหมากับพ่อหมาหาวอย่าโซนน้องเด้อ นับตัง อย่าโซนน้อง <laughs> ฟ้าร้องอากาศฝนครึ้มพากันดีใจ ดีใจหาว เล่นน้ำเล่นต้มแล้วก็หาวดองดอง เอา น้องแก้วตา ฮะ เข้าไปกองกันอยู่ ชบาแก้ว น้ำว้าแก้วตานะคะสามตัวนี้นี่นี่คือชบาแก้วนะคะออกมาแล้วนั่นน้ำว้านะ <laughs> แล่นหน้าแล่นหลังหาวหลายวะ ดูบรรยากาศตอนยามมื้อแลงอากาศเย็นๆพอได้ยินเสียงฟ้าห้องหาว กินหญ้าในคอกอิ่มแล้วออกมายางเล่นมานอนน้ำนอนตมออกมากินน้ำ นอนน้ำนอนต้มเล่นขี้โคลน หาวดอหาวดอง ความสุขของเขามีฝนตกก็มี น้ำมีขี้โคลนให้เล่นความสุขของเขาหาวใส่ฝนหาวใส่ฟ้า ฟ้าห้องก็แลนดอแลนดอง ความสุขของเด็กๆความสุขของคนเลี้ยงควายจ้า